ช่อง YouTube นายต้นกล้า มาแล้วครับ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม
ติดตามแล้วกดหม้องรูปกระดิ่ง แล้วสิมีคำว่าทั้งหมดให้พี่น้องกด เพื่อจะบ่ให้พลาดคลิปทุกๆคลิปที่นายต้นกล้าลงครับ
มีเทคนิคการเลี้ยงงัว ควาย และสัตว์หลายประเภท พร้อมด้วยเปิดราคาวัวที่น่าสนใจ
มื้อนี้มีบุญมีงานอ้ายสิพาคนงามไปเบิ่งหมอลำซิ่ง
มีบริการ รับส่งฮอดบ้านฮอดเรือน บวกค่าจัดส่งเพียงกิโลละ 15บาทติดต่อเบอร์โทร
ส่วนตัวอ้ายมันก็เป็นคนจริง บ่เคยสิถิ่มแม่นผู้สาวหลายคน แต่อ้าย
0644867066 ไปชมคลิป
มันเป็นคนจนมีผู้สาวหลายคนแต่มีรถคันเดียว
กันได้เลยครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่ผมคือเก่าครับนายต้นกล้าครับมื้อนี้มี วัวบรามันครับพี่น้องครับบรามันงามๆนะครับมาฝากพี่ต่อน้องเกษตรกร FC แฟนคลับสุขุสุคนครับผมตัวนี้เป็นบรามันแดงนะครับเลือดผสมครับพี่น้องครับ บรามันแดงเลือดผสมนะครับได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ ได้ลูกแล้ว1ตัวนะครับ ตอนนี้ผสมพอบรามันนะครับบรามันโครงสร้างดีนะครับหนังหนาซายใหญ่ นะครับบรามันแดงนะครับไว้ ได้1อาทิตย์กว่านะครับพี่น้องครับได้1อาทิตย์กว่าเข้าบ่ได้รับประกันเรื่องท้องนะครับบ่ได้รับประกันเรื่องท้อง พอมั่วตัวนี้ครับผมเพิ่งผสมได้ อาทิตย์กว่าๆนะครับพี่น้องครับ เป็นมั่วที่มีโครงสร้างใหญ่นะครับใบหูโบดนะครับใบหูโบดแข้งขาโบดเครื่องโบดนะครับกกหางใหญ่นะครับจิ้มใหญ่ดีนะครับพี่น้องครับพันธุกรรมแบบนี้น่าพัฒนามากนะครับเอาไปกับไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นะครับพี่น้องครับถ้าติดท้องก็ คุ้มนะครับคุ้มเกินคุ้มนะครับดูออกมาก็ เป็นราคาหนึ่งครับพี่น้องครับแต่ว่าผมขายในราคาท้องว่างนะครับพี่น้องครับขายในราคาท้องว่าง ถ้าบ่ติดพี่น้องก็เลือกพอเลือดลอยใส่ดีๆครับพี่น้องครับ เลือกพอเลือดลอยใส่ดีๆนะครับ โครงสร้างใหญ่ดีครับพี่น้องครับหนังหนาสายใหญ่นะครับเดี๋ยวผมแพนไปให้เบิ่งนะครับวัวพอพันธุ์ที่เฮาผสมนะครับ <coughs> เนี่ยครับเป็นบรามันนะครับ เลือดดีพอสมควรครับพี่น้องครับล้วนจากการทำเขานะครับ เนี่ยผสมไว้ เนี่ยสวยงามครับพี่น้องครับโครงสร้างนี่ถ้าติดนะครับโครงสร้างใหญ่มากๆทั้งแม่ทั้งพ่อนะครับโครงสร้างดีขนาดนี้นะครับ พี่น้องลองเบิ่งครับลึงกับงามครับ ลึงตั้งแต่ ปากหรือข้างนะครับหองนมกักเลยครับพี่น้องครับ สวยนะครับเดินปกติครับพี่น้องครับงัวลูกหนึ่งนะครับได้ลูกแล้ว1โตครับ เนี่ย สีสวยครับพี่น้องครับ โครงสร้างใหญ่นะครับ งัวตัวนี้ลักษณะเด่นนะครับ ตรงโครงสร้างนะครับ กระดูกเบอร์ใหญ่นะครับ เนื้อหนังมังสาก็มาดีครับพี่น้องครับ เอาไปก็ไปลุ้นเอาท้องนะพี่น้องเด้อ เอาไปลุ้นท้องเอานะครับ ถ้าบ่ท้องก็ใส่พ่อดีๆ นะครับพี่น้องครับ หางเป็นพวงงามครับพี่น้องครับ ยาวนะครับ หางยาวเป็นพวงงามคือหางม้าครับ พันธุกรรมดีนะครับ น่าพัฒนามากนะครับ พี่น้องลองพิจารณาดูนะครับ ลองเบิ่งใส่กันเบิ่งนะครับ มันงามมันถืกตาบ่ เปิดราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับตัวนี้ครับ เนี่ย สวยงามมากๆ ครับ พี่น้องสนอกสนใจโทรมาสอบถามได้ครับ 0644867066 ครับ 0644867066 นะครับ เฮามีบริการรับส่งทั่วไทยนะครับ บวกค่าจัดส่งเพียงกิโลละ15บาทครับพี่น้องครับ 100กิโล 1,500 200กิโล 3,000 บาทนะครับ 300กิโล 4,500 บาทนะครับ ตามระยะทางนะครับพี่น้องครับ เนี่ย โครงสร้างดีมากๆ เลยครับพี่น้องครับ หนังหนาสาใหญ่นะครับ หุ่นยาวขาวดีนะครับ เนี่ย สวยครับพี่น้องครับ เอา นายต้นกล้ารับผสมเทียมนะครับ ในราคามิตรภาพครับ งัวพี่น้องขึ้นนะครับ ยามค่ำยามคืน ย้านหมอบ่ไปผสมให้ก็โทรหานายต้นกล้าครับ 0644867066 ครับ 0644867066 เฮาก็มีน้ำเชื้อเป็นของเอกชนก็มีนะครับพี่น้องครับ เนี่ย สวยงามครับพี่น้องครับ เอาไปปล่อยไร่ทุ่งก็ได้ครับ แต่งัวตัวนี้เป็นงัวขังนะครับ บอกตรงๆ นะครับ ได้มาจากเกษตรกรที่ขังนะครับ ขังเลี้ยง เลี้ยงในคอกนะครับ บ่ได้ปล่อยนะครับ ถ้าพี่น้องเอาไปเลี้ยงไร่ทุ่งนะครับ ปล่อยกินตามธรรมชาติ เพราะว่าเนื้อหนังมังสาก็น่าจะดีกว่านี้นะครับ เอาไปลุ้นเบิ่งครับพี่น้องครับ ถ้าสนอกสนใจก็จดเบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวสิบ่ทันเขาเจ้าครับ 0644867066 ครับ 0644867066 นะครับ เฮามีบริการรับส่งฮอด รับส่งนะครับ ฮอดคอกนะครับพี่น้องครับ บวกค่าจัดส่งเพียงกิโลละ15บาทนะครับ พี่น้องชมคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมสิ้นสุดการบรรยายเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเฮามีเพลงประกอบ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้นายต้นกล้านำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับ
เพื่อความสัมพันธ์สามเฮาสิได้เข้ากันได้ อ้ายอยากสิขอร้องน้องทั้งสองซอยอ้าย ร่วมแรงร่วมใจปล่อยวางซาเด้อน้องอ้าย อ้ายขยับ น้องขยับ น้องขยับ อ้ายขยับ ขยับ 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 หยับมาไวไว เพื่อความสัมพันธ์สามเฮาสิได้เข้ากันได้ อ้ายอยากสิขอร้องน้องทั้งสองซอยอ้าย ร่วมแรงร่วมใจปล่อยวางซาเด้อน้องอ้าย อ้ายขยับ น้องขยับ น้องขยับ อ้ายขยับ ขยับ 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 หยับมาไวไว หยับมาเอากัน